안녕 여러분 태국말เถียงนาน้อย 한국말 뭐예요? 진짜 ทำทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ วันนี้นะคะหมิวก็พามาสวนนะคะ มาปลูกโหระพาแล้วก็แมงลักนะคะ พามาปลูกโหระพาแล้วก็แมงลักค่ะ สวยมาก อันนี้ก็มาตอนสายๆประมาณสัก4 โมง 5 โมงเย็นเนาะประมาณเนี้ยเนี่ยแดดประมาณ4 โมง 5 โมงนะ แดดประมาณนี้ค่ะ แดดกำลังแบบ อ่อนๆเนาะ มาปลูกไว้กันเลย นี่ค่ะเราก็จะเอามาลงหลุมนะคะ อันนี้ก็เป็น แปลงผักไทยแล้วเนาะ อันนี้ก็ปลูกกะเพราแล้วก็มะเขือไปแล้ว เดี๋ยวจะทยอยปลูกเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ อากาศเริ่มร้อนแล้ว นี่ค่ะ นี่สวยมาก เบี้ยโหระพาคือสวยมาก อันนี้ก็จะใส่ประมาณสัก2หลุมเนาะ เพราะมันต้นเยอะ ใส่ประมาณสัก2หลุมเนาะ ฤดูการเพาะปลูกมาแล้วนะ ปีนี้เนาะ ปีนี้อากาศร้อน ปีนี้อากาศร้อนร้อนช้า เพราะว่า เขาเรียกว่าสภาพอากาศแปรปรวน อันนี้ได้แล้วค่ะ ต้นอันนี้หลุมนี้ก็จะได้2แบ่ง ค่อยๆแบ่ง ได้2หลุม ประมาณนี้ นี่ค่ะได้2หลุม ประมาณนี้ 안녕 여러분 태국말เถียงนาน้อย 한국말 뭐예요?
창고.
창고. Come on come on come on จะพามาดูนะคะ เถียงนาน้อยที่โอป้าทำเองนะคะ 빨리 와 <laughs> เถียงนาน้อยนะคะ พามาดูเถียงนาน้อย 키는 없어? 열어 안 돼요?
열어도 돼요.
안 돼? 괜찮아?
어,
열었어?
음,
못해, 어떡해. 못해, 어떡해. 와 ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ต้องถอดรองเท้านะคะ ต้องถอดรองเท้าน้องคนโอ้ <laughs> 냉장고 있어 ตู้เย็นมีนะคะ
음.
냉장고 있어요. 이거는 한국말
그거?
การต้มน้ำ 한국말 뭐? 어, CCTV 있어.
음.
어, CCTV 있어. Oh my god. เถียงนาเนาะ 이거 한국말로 봐요.
그거? 물 주전자.
<laughs> 물
주전자.
จุน
주전자.
กาน้ำร้อน 냉장고 ตู้เย็น CCTV คาเมล่ากล้องว้าโอ้ 대박 Oh my god นอนที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเตาแก๊ส มีที่ว้าโอ้ โอตุกาโมโกอีก โอ้ทำดีมากเลยนะคะ มาดู มากินหมูกระทะข้างนอกได้เลยนะคะ แบบว่า เหมือนอยู่ไทยเลยค่ะ สะใภ้บ้านสวนยองจูนะคะสะใภ้บ้านสวนยองจู ที่มาของสะใภ้บ้านสวนยองสะใภ้เกาหลีบ้านสวนยองจูนะคะ ก็คือเป็นสะใภ้เกาหลีนะคะ อยู่ที่ยองจูนะคะ สวนอยู่ที่ยองจูนะคะ นี่ค่ะพามา อากาศดีไหมคะ ดูข้างหลังนี่ก็เป็นสวนพกสุหงาหรือลูกพีชนะคะ ส่วนมากภูมันจะเป็นภูเขาเนาะเป็นภูเขา อากาศตอน อากาศจะเย็นเย็นนะคะ อากาศจะเย็นเย็นนะคะใช่แล้วโอมูโซ สูงมากๆเลยไม่ใช่เถียงนาน้อยนะ แล้วก็มีข้างบนด้วยนะ ข้างบนมีนะคะ <laughs> ข้างบนมีนะคะเนี่ย เอาไว้แบบว่า เอาดอเหรอ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ อันนี้ก็เอาไว้เก็บของนะคะ หรือนอนก็ได้นะคะ เอาไว้เก็บของว้าชิ้นจ้าฝีมือโอป้าทำเองนะคะฝีมือโอป้าทำเองนะเนี่ย เป็นไงคะฝีมือ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าซิลิโคน ซิลิโคนมาจ๊ะ
음.
ก็คือแบบว่าอัดให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร ให้มันแบบ ที่เกาหลีมันอากาศเย็นเนาะต้องอัดซิลิโคนแบบนี้นะคะ ว้าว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  얼마예요? 창고 만들었어. 얼마예요? ก็คือหมิวถามนะคะ เถียงนาน้อยเนี่ย
600만 원.
ทำทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ 얼마예요?
600만 원.
600만 원.
음.
다 600만 원.
음.
오, 너무 싸요. 사 맞아?
오빠가 직접 지었으니까.
어.
사람 시키면 이거 지으면은 5천만 원.
오철?
음.
오빠 만들어.
500만 원.
오,
600만 원.
600만 원
음.
ก็คือช่างโก
음.
เถียงนาน้อย โอป้าทำเองนะคะ หมดไป 6 ล้านวอนค่ะ ทำเองนะคะ 6 ล้านวอน แต่ถ้าจ้างเขาทำก็คือประมาณ 50 ล้าน อันนี้ทำเองไม่ต้องเสียค่าฝีมือ เพราะว่าค่าฝีมือที่เกาหลีแพงมาก มันยาก사람들은 만들었어.
음.
이거 한 하루 얼마예요?
한 하루
아,
30만 원.
30만 원.
일당 30만 원.
한 하루
30만 원. 한 명.
30 와, 30만 원
음.
ก็คือค่าแรงที่เกาหลีนะ ถ้าจ้างคนเกาหลีทำอย่างเช่นเราค่าแรงที่เกาหลีนะ ถ้าสมมติว่าเป็นช่างเชื่อม ช่างก่อสร้างหนึ่งวัน한 하루 30만 원 300,000วอนนะคะ
음.
ถ้าจ้างเขามาทำแต่นี่เราทำเองค่ะ เราทำเองว้าถูกมากๆเลยค่ะทำเองเสียแค่ 6 ล้านวอน ถ้าจ้างเขาทำก็ประมาณ 50 ล้าน 20 ล้านได้นะคะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าค่าแรงที่เกาหลีแพงมากๆเลย ไปได้ราคาเจอกันใหม่ สบายกระบาสวนยองจู